บริษัทภะกาดะ เทรดดิ้งจำกัด จำหน่ายรถการเกษตรมือสองสภาพสวยอุปกรณ์ครบ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทย ทางร้านจัดโปรลดราคาสินค้า 10% ทุกรายการในร้านครับ พร้อมจัดส่งฟรี จองสินค้าตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 รถแทรกเตอร์ Mitsubishi MT265 โรตารี่ Mitsubishi RB161 เครื่องยนต์ 26.5 แรงม้า 4 สูบ เชื้อเพลิงดีเซล ชั่วโมงทำงาน 1,007 ชั่วโมง ลดเหลือราคา 150,000 บาท รถแทรกเตอร์ความกว้าง 1.30 เมตร ความยาว 2.60 เมตร ล้อหน้ากว้าง 1.20 เมตร ล้อหลังกว้าง 1.40 เมตร เกียร์ช้ามี 2 ระดับ เกียร์เร็วมี 2 ระดับ เกียร์เดินหน้ามี 4 ระดับ เกียร์เดินหลังมี 4 ระดับ ช้ากลางเร็วเกียร์ 3 ที่ เกียร์ PTO 4 ระดับ โรตารี่ความกว้าง 1.80 เมตร ความยาว 80 เมตร ลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ หรือติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0809419799 แอดมินเพจ หรือ 0816149462 คุณภนิดาขอบคุณลูกค้าทุกท่าน